นี่คือหนึ่งในรถถังที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า Shadow Viper X-25 หรือที่รู้จักในชื่อ เก้าสิบ เอส เอช ไอ จานเชเวอร์ชันใหม่จากญี่ปุ่นที่กลับมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำยุค ระบบป้องกันระดับสูงและสมรรถนะการรบที่น่าทึ่งรถถังคันนี้ไม่ใช่แค่รุ่นอัปเกรด แต่เป็นการยกระดับแนวคิดของรถถังยุคใหม่โดยสมบูรณ์ Shadow Viper X-25 ถูกพัฒนาโดย Mitsubishi Heavy Industry ร่วมกับหน่วยงานด้านกลาโหมของญี่ปุ่น โดยใช้พื้นฐานจาก เก้าสิบ เอส เอช ไอ ดั้งเดิมแต่เพิ่มระบบ เอ ไอ อัตโนมัติระบบเซ็นเซอร์ ตรวจจับเป้าหมายแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบอาวุธที่สามารถเปลี่ยนรูปแบบตามสถานการณ์การรบได้ทันที ด้านการออกแบบ Shadow Viper X-25 มาในดีไซน์ล้ำอนาคตตัวถังใช้วัสดุคอมโพสิตผสมคาร์บอนไฟเบอร์และเกราะ Reactive แบบใหม่ ทำให้สามารถรับแรงระเบิดจากหัวรบต่อต้านรถถังสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำหนักของตัวรถอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด ตันเบากว่ารุ่นเดิมแต่แข็งแกร่งกว่ามาก เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบแบบใหม่ ให้กำลังมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ทำให้ Shadow Viper X-25 สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียงไม่ถึง หก วินาที ความเร็วสูงสุดทะลุ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ ระบบอาวุธหลักคือปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบใหม่ที่สามารถยิงกระสุน เอ พี เอฟ เอส ดี เอส รุ่นล่าสุดรวมถึงกระสุนอัจฉริยะที่สามารถปรับทิศทางได้ในระหว่างการบิน เป้าหมายไม่ว่าจะเป็นรถถังหนัก บังเกอร์หรือโดรนในอากาศก็ไม่อาจหลุดรอดจากระบบเล็งของ Shadow Viper X-25 ได้ นอกจากนี้ยังมีระบบอาวุธรองเช่นปืนกลขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ควบคุมด้วยรีโมทและระบบปล่อยโดรนลาดตระเวนขนาดเล็ก ที่สามารถบินขึ้นจากหลังรถถังเพื่อสแกนสนามรบล่วงหน้า และส่งข้อมูลกลับมาให้ผู้ควบคุมแบบเรียลไทม์ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Shadow Viper X-25 คือระบบควบคุม เอ ไอ ที่สามารถประเมินสถานการณ์รบคำนวณวิถีกระสุนแนะนำเส้นทางหลบหลีกหรือแม้แต่ควบคุมการยิงโดยอัตโนมัติเมื่อได้รับคำสั่งจากพลขับ ทุกอย่างเกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาที เพิ่มโอกาสรอดชีวิตและความแม่นยำอย่างมหาศาล ระบบสื่อสารใน Shadow Viper X-25 เป็นแบบเข้ารหัสขั้นสูงรองรับการเชื่อมต่อกับเครือข่ายยุทธศาสตร์ของกองกำลังญี่ปุ่นและพันธมิตร ทำให้สามารถทำงานร่วมกับโดรนเครื่องบินไร้คนขับและหน่วยรบภาคพื้นได้แบบบูรณาการ จากสนามทดสอบในฮอกไกโด Shadow Viper X-25 สามารถฝ่าฟันทุกอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นภูเขาหิมะลุยโคลนหรือผ่านป่าทึบด้วยระบบช่วงล่างแบบ Active ที่ปรับระดับได้อัตโนมัติตามสภาพพื้นดิน สรุปแล้ว Shadow Viper X-25 ไม่ใช่แค่รุ่นอัปเกรดจากรถถัง เก้าสิบ เอส เอช ไอ แต่เป็นก้าวกระโดดของเทคโนโลยีรถถังในยุคใหม่ ที่รวบรวมทั้งพลังทำลายความเร็วความแม่นยำและการควบคุมอัจฉริยะไว้ในคันเดียว พร้อมสำหรับสนามรบแห่งอนาคตอย่างแท้จริง ใครที่เป็นแฟนรถถังหรือหลงใหลในเทคโนโลยียุทธการระดับสูง Shadow Viper X-25 คันนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน